เรื่องมาอยู่ที่ไหนกันน่ะ
เรามาอยู่ที่ร้านไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดอะไรคะ
บ้านไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋อ บ้านไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ แต่มาอยู่นราธิวาสนะคะ
อ่าใช่นี่ อยู่ตรงสี่แยกตากใบนราธิวาสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไก่เขาน่าทานไหมแค่ไหน น่าทานน่าทาน นี่ดูซ่าซ่า ดู น่ากินมากนะคะ มีหอมเจียวแบบนี้ มีหอมเจียวไข่แยกแบบนี้ด้วย น่ากินมาก อืม มีตับเขาก็จะแยกไปเลยเนาะ อันนี้เป็นโครงไก่ แหม
อาหรับ
อ่ามีข้าวโอ้ยอ๋อมีข้าวหมกอาหรับแล้วก็มีข้าวหมกเหลือง อุ้ย ได้ราคาเริ่มต้นสิบห้าบาทเหรอ
อ่าไก่สิบห้าบาท
อ่า หมายถึงไก่ หมายถึงไก่สิบห้าบาท
ไก่สิบห้าบาทข้าวสิบบาท
แล้วก็ถ้ารวม อ่า ก็คือถ้ารวมกันก็ยี่สิบห้าบาทเออกำเงินยี่สิบห้าบาทได้มากินเลย
ห้าบาท
ฉัน
นี่โอ้ย
อีโก
อืม
อเยมานุ
เลือกไก่ได้เลยอะไรเงี้ย
เอ่อนั่นน่องน่องน่ากิน นี่ใครอยากจะนั่งทานตรงนี้ก็ได้ซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ นี่นะคะ อันนี้เป็นร้านของคนสวยนะ แต่คนสวยไปสาขาสองก็เรียกว่าเจอคนสวยค่ะวันนี้ นี่นะคะ หาไม่ยากเลย นี่ นี่ร้านก็อยู่ตรงสี่แยกตากใบนะคะ คนนราจะเรียกว่าสี่แยกตากใบ ถ้าคนที่อื่นก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
สี่แยกนราธิวาส
<laughs> ใช่เหรอ
ใครชอบไก่ทอดนะคะ ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ ที่นี่กำเงินมาแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นพร้อมกับข้าวนะคะ ก็คืออร่อยประหยัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะเริ่มขายตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงตอนเย็นกันเลยนะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ก็อยู่ตรงสี่แยกตากใบ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ